ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งลุกไปไหนเลย เพราะว่าวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์มากมายจนวินาทีสุดท้ายเลยนะครับอ่าอยากให้นักแสดงแต่ละคนแนะนำตัวกันนิดนึงว่าใครชื่ออะไรแล้วแสดงเป็นใครบ้างอ่าเริ่มที่นางเอกของเรากันเลยครับ
สวัสดีค่ะโบค่ะธัญสุพรรณจิรปรีชานนท์ค่ะรับบทเป็นเกอร์ค่ะที่ตอนเด็กๆเป็นเด็กอ้วนดำอะค่ะคนนี้
เออขอเสียงปรบมือหน่อยครั
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
บ คนต่อไป
สวัสดีค่ะ แจมชลธรปรัชญารุ่งโรจน์ค่ะ ในเรื่องแสดงเป็นพี่จูนประธานนักเรียนที่จับมือกับเด็กอะค่ะ
เออขอเสียงปรบมือหน่อย
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ เฟย์จิรประภานะคะ ในเรื่องรับบทเป็นมิวค่ะ ที่กระโดดถีบสตาร์บัคนะคะ
เออขอเสียงปรบมือครับ
สวัสดีครับผมเอเอพิรวัตรนะครับในเรื่องรับบทเป็นบิ๊กครับ
อ่าขอเสียงปรบมือ
บิ๊กซักเกอร์
ที่โดนปลาซักเกอร์ดูดเบ้าเหรอฮะ
อ่ะอันนั้นไม่ใช่ผมแล้วครับอันนั้นเป็นตอนเด็กๆครับเป็นตอนเด็ก
สวัสดีครับ ผมบ๊อบบี้สามบาทห้าสิบเป็นมือกีตาร์ครับ แล้วก็รับบทเป็นยามในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
อ่า
โอ้
อีกคนนึงนี่ภูมิใจนำเสนอมากคนนี้
สวัสดีครับ
คนนี้ภูมิใจนำเสนอสุดๆอ่ะแนะนำตัวเลยครับ
ทำไมถึงภูมิใจนำเสนอ
มาดูเป็นสีเดียวกันไงพี่
คือ
มาดูเป็นสีม่วงเหมือนหนูเลยอ่ะ
เออวันนี้มาสีส้ม สวัสดีครับปราบนะครับปราบอดุลส่วนบางนะครับในเรื่องรับบทเป็นราบครับ
ครับ ผม
ครับ
เล่นเป็นหมูทอดครับ ผมขอทอดหมูก่อนได้ไหมครับ
เมื่อกี้นี้ก่อนเข้าโรงหนังนะครับ เราจะได้ซีดีกันเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราจะมีให้ถามคำถามด้วย ถามคำถามนักแสดงแล้วถามคำถามจากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย แล้วซึ่งคำถามอยู่ในมือเรียบร้อยแล้ว
อืมซีดีที่ได้ไปนี่เสียงก็ก็เหมือนอย่างนี้ป่ะ
อยากจะ อ๋อไม่พี่ซีดีต้องดีกว่านี้แน่นอน
ไม่ไม่นะไม่เหมือนโอเค
ผมป๊อกเองกับมือ
คำถามแรกเลย เขาบอกว่าถามผู้กำกับ
ครับ
ถามพี่วศินว่าหนังเรื่องนี้มีแนวคิดจากชีวิตจริงหรือเปล่า
มีอยู่หลายส่วนเหมือนกันครับ อ่า
พี่วสินทร์คือราบใช่ป่ะ
ฮะ
คือราบใช่ไหม เอาไม่ใช่เอาไม่ใช่โอเค
พี่เป็นโมมากกว่า
โอเค
ฮะก็ก็มีจากเรื่องจริงหลายหลายจุดเหมือนกันนะฮะคือจากเอ่อมีมันมีเอ่อคุณแฉะก็คือผู้กำกับเรื่องน้ำน้ำนองผีน้ำนองสยองขวัญซึ่งเป็นน้องสนิทกันมาก
อืม อืม
ก็ก็เป็นเรื่องของเขาด้วยฮะตอนที่เอ่อน้องคนหนึ่งที่เข้ามาแล้วแล้วเอ่อตาบักแซวอะฮะ
อ๋อ
แล้วก็บอกว่ามีแฟนแล้วค่ะนั่งอยู่ข้างพี่ครับตัวเขาอะเคยเจอของจริงมา
อ๋อ เคยเจอแบบนี้เลย
ครับครับแล้วเราก็เลยเอาเอามาปรับมีหลายส่วนครับที่เอาที่เอามาปรับ
อืม อื
ชีวิตจริงของลาบ
ม มาอีกคำถามหนึ่งคำถามของพี่ปราบเขาบอกว่าพี่ปราบ
ครับ
อืม
เล่นละครเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างแล้วกลายเป็นขวัญใจชาวสีม่วงไปแล้วพี่
อืม
นั่นน่ะสิ
เออ
ว้าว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 
ผมเลยอยากจับก้นพี่เหลือเกิน
เฮ้ย <laughs> ก็พูดถึงมันเอ่อ ครั้งแรกเลยที่ที่พี่วสินทร์ให้น้องติดต่อมาเนี่ยแล้วน้องบอกว่า พี่ปราบครับมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งของพี่วสินทร์พี่วสินทร์บอกว่าให้โทรติดต่อพี่ปราบแล้วก็บอกว่าบทเนี้ยเขียนให้พี่ปราบเล่นนะ
อืม
ซึ่งเราก็เราก็คือผมก่อนอื่นผมต้องบอกว่าผมเคยร่วมงานกับพี่วสินทร์มาก่อนจาก ภาพยนตร์เรื่องคู่รักเรื่องนั้นพี่วสินทร์เป็นคนเขียนบทแล้วก็ จริงๆแล้วแทบจะ แทบจะคลุกคลีกันมาในช่วงของการเวิร์กช็อปตั้งหลายเดือนเพราะนั้นก็ก็จะทราบว่าพี่วสินทร์มีอะไรอยู่ในตัวเองแล้วเราก็เคยคุยกันว่าสักวันหนึ่งเราคงจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันพอพี่วสินทร์ติดต่อมาเนี่ยสิ่งแรกที่ผมตอบอะไรก็คือตกลงครับยังไม่รู้ว่าอะไรทั้งสิ้นเลยนะ ยังไม่รู้เลย
อืม
ยังไม่รู้ว่าคืออะไร
ได้ค่าตัวไหมครับตกลงนี้ได้ค่าตัวไหมครับ
นี่ค่าตัวไม่คิดนี่
อ่าโอเคใจล้วนๆใช่ไหมครับ
ไม่คิดตอนนั้นไม่คิดตอนนั้นไง
มาคิดตอนหลังมาคิดตอนหลัง
อ๋อ
<laughs> คิดตอนหลังไงก็ก็หลังจากนั้นแล้วก็ก็อย่าง
ไม่ไม่ ไม่แต่แต่พี่มั่นใจเพราะว่าพี่รู้ว่าป่าเป็นนักแสดงอยู่แล้วเป็นนักแสดงที่ดีมากคนหนึ่งนะคือเมื่อเมื่อติดต่อ คิดว่าคงเข้าใจพี่อ่ะ
ครับ
ครับ
เข้าใจว่า
เข้าใจว่า พี่คงคิดอะไรมาแล้วอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเมื่ออ่านบทดูแล้วเนี่ย มันเป็นอย่างที่ผมที่พี่วสินทร์เขาบอกเลยว่าก็คือถ้าอ่านบทแล้วเนี่ยมันไม่รู้จะปฏิเสธยังไงบทดีๆอย่างนี้มันไม่ได้เวียนมาหาเราง่ายๆแล้วก็มันเหนือมันไกลมันต่างจากบทที่เราเคยเล่นมันต่างจากความเป็นตัวตนของเรามันมีอะไรหลายๆอย่างที่ที่เราให้ทำให้มีความรู้สึกว่าในฐานะที่เป็นนักแสดงแล้วถ้ามันมีบทอย่างนี้เข้ามาเนี่ยต้องรีบคว้าไว้
นี่เต็มที่มากอ่ะคำถามต่อไปเลยถาม เอ เอ นะครับถามว่าเล่นหนังเรื่องนี้อินนอกจอชอบน้องเกอร์จริงๆบ้างไหม
โอ้โห
เออ
โอ้โหอันนี้คำถามอันนี้ เจ็บปวดนิดนึง
โอ้โหอึ้งถึงกับอึ้ง big sucker
ไม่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 เห็นเขาเป็นน้องสาวก็แต่ในเรื่องนะครับไม่ไม่ไม่มีอะไรครับ
อื ม
ครับ
ไม่มีอะไรครับ
ครับนางเอกสวยไหมครับ
แล้วแต่ถ้าน้องก็ชอบเอแล้วฮะ
อ่ะอันนี้
ทำไมนางเอกขำอย่างนี้นางเอกขำอย่างนี้ล่ะ
เหตุเหตุเหตุผลที่มาดูหนังเรื่องนี้เหตุผลที่ เหตุผลที่พี่มาดูหนังเรื่องนี้เพราะว่าอะไรนะ
เพราะว่านางเอกสวยมาก
เออ
อันนี้อันนี้ครับพี่วสิน
ครับ
อ่าคำถามต่อไปมาถึงคิวของน้องแจม ทุกคนฝากถามมาถามว่าน้องแจมเป็นส่วนหนึ่งในทีมนักแสดงเรื่องนี้ แต่มีคนประทับใจน้องแจมเยอะมากรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีใจมากค่ะ เพราะว่าหายไปนานอยู่เหมือนกันหลังจากเรื่องมสามปีสี่เรารักนายที่เล่นใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็เรื่องนี้พอดีได้มีโอกาสมาเล่นแล้วก็แบบก็ไปเช็คเรตติ้งบ้างนะ
อืม
ก็ไปดูตาม YouTube YouTube เออมีคนจำเราได้
อ่า
<laughs> ก็เลยแบบดีใจแล้วก็นะก็ เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่น่าจดจำในเรื่องก็ดีใจมากค่ะ
อื ม อ่ะ
แล้วเพื่อนๆแซวว่าไงฮะ
กินเด็ก
กินเด็กนะ
ทุกคนแซวแบบเอาแจมสุดท้ายก็กินเด็กเหรอแบบเออน่ารักดีนะน้องน้องคนนั้นที่เล่นมาจากซักซีดใช่ไหมก็แบบใช่น้องเขาโตขึ้นคงหล่อ
อื
อย่างเงี้ย
ม
ค่ะ
เล่นเล่นเอาผมอยากเป็นหมูทอดไปเลย
อ่ะถึงคิว
แต่พอดีทอดหนักไปหน่อย
ถึงคิวน้องเฟย์บ้าง น้องเฟย์มีฉากหนึ่งที่ทุกคนจำติดตาได้คือฉากถีบพี่บัคตอนนั้นรู้สึกหรือว่าคิดอะไร
โชว์ไหมครับโชว์ไหมครับโชว์ฉากถีบไหมครับ
เออโชว์ถีบได้นะ
เดี๋ยวผมให้พี่บ๊อบบี้เป็นสตาร์บัค
อ๋อไม่ไม่ดีดีไหมคะ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงตอนเล่นตอนเล่นรู้สึกไงบ้างตอนถีบอะค่ะ
อ๋ออันนี้น้องใส่กระโปรง
นึกถึงอะไรเป็นพิเศษไหม
จริงๆ ตอนแรกเป็นฉากที่พี่วศินทร์ภูมิใจนำเสนอมากค่ะว่าเฟย์ถ้ารับบทนี้นะแบบ
อืม
character ต้องกระโดดถีบมันต้องกระโดดถีบที่สตาร์บัค
อืม
พอวันที่จะต้องถีบจริงๆเครียดค่ะ เพราะว่า กระโดดถีบมันไม่ได้เราไม่เคยกระโดดถีบใครอะไรเงี้ยแล้วก็แบบออมๆพี่เขานิดนึง แต่ว่าพี่วศินทร์บอกถีบไปเลยทีเดียวจะได้ผ่าน
อืม
<laughs> แต่ว่าก็หลายทีอยู่ค่ะ พี่บาสบอกว่าสบายดีเหมือนนวด
ตอนนั้นนึกถึงหน้าใครเป็นพิเศษมานึกถึงหน้าพี่เอเอหรือว่านึกถึงหน้าใครไหม
นึกถึงหน้าพี่สตาร์บัคเนี่ยแหละค่ะหน้าถีบ
อ๋อเออ
ถ้าเกิดสังเกตตามแบบ character อะไรเงี้ยจะรู้ว่าหน้าถีบ
อุ้ยหน้าถีบมากแอบแอบบอกบัคด้วยว่าหน้าถีบมากอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ วันนี้ติดธุระมาไม่ได้เสียดายเหมือนกันค่ะ
อ๋ออ่ะอีกหนึ่งคำถามที่แฟนหนังฝากถามมาฝากถามน้องโบจ้ะถามว่าฉากที่เห็นพี่เป้เปลือยและต้องเข้าไปกอด
ค่ะ
คนทั้งประเทศคนชมแอบอิจฉา
แอบอิจฉาเหรอ
เออตอนกอดวินาทีนั้นน้องโบรู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะอยากจะบอกว่าอยากจะบอกว่าไม่ต้องอิจฉานะคะ เพราะว่าฉากนั้นพี่เป้ตัวเหนียวมากเลยค่ะ คือเราถ่ายกันตั้งแต่ประมาณสองทุ่มจนถึงประมาณตีสี่ตีห้าค่ะ ก็กอดกันอยู่แค่นั้นนะคะ แล้วก็หมุนกล้องไปหลายๆรอบวนติ้วติ้วติ้วอยู่อย่างนั้น
อืม
ก็ถามว่าอิจฉาไหมพี่เป้ก็ผิวเนียนดีนะคะ ก็ล่ำบึกอยู่เหมือนกัน <laughs> แต่ตัวเหนียวมากค่ะ ก็เขินไหมก็อาจจะมีเขินบ้าง
เออ
แต่ว่าถ้ามันกอดด้วยระยะเวลาชั่วโมงที่ยาวขนาดนั้น เราก็คงไม่ได้มีความรู้สึกสวีวิววิวเกิดขึ้น <laughs> ค่ะ
เออเลิศคำถามสุดท้ายคำถามนี้ถามผู้กำกับ เขาบอกว่าคิดยังไงบ้างพี่กับการเล่นมุกใช้คำซ้ำที่บอกว่าผมอยากจับนมเกอร์ครั้งแรกเรียกเสียงฮาแต่ครั้งต่อไปเรียกน้ำตาพี่
คือจริงๆตอนนั้นคิดแค่ว่าจะทำยังไงให้พระเอกพูดประโยคอะไรก็ตามที่ยิ่งทำให้นางเอกเกลียดเข้าไปใหญ่อะฮะแล้วก็พยายามมันก็จะมีอารมณ์ขันอยู่ในนั้นด้วยแต่พอพอเขียนไปเนี่ยแล้วเราเอาไอ้จุดเนี้ยมาโปรให้ให้รู้สึกถึงความในใจว่าเขาพยายามจะบอกรักน้องคนนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม
ก็ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับก็มีเสียงหัวเราะบ้างร้องไห้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อืมอ่านี่คือเป็นส่วนหนึ่งของนักแสดงกับการตอบคำถามเนาะตอนนี้ให้นักแสดงแจกรางวัลดีกว่า